ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วเกือบ 1 ล้านกว่าบาทค่ะสำหรับคันนี้ Ford Everest นะคะ คันนี้เป็นตัว Ford Everest 2.0 Titanium Plus ปี 2018 ค่ะ คันนี้ได้รถบ้านแท้ๆ มือเดียวป้ายแดงและที่สำคัญเจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยค่ะ เข้าศูนย์ทุกระยะและรถคันนี้ยังไม่ผ่านการทำสีมาก่อนเลยค่ะ การันตีเลยว่าได้ไปสภาพเนี่ยคุ้มราคาแน่นอน เดี๋ยวนี้จะพามาชมในส่วนของรายละเอียดคันนี้กันบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ ได้แบบโลโก้ Ford ใหญ่ ๆ บึกบึนแบบนี้เลยค่ะ และคันนี้นะคะ ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างเยอะมาก ได้ไฟหน้านะคะโปรเจคเตอร์และมีไฟ daytime มาให้ด้วย และที่สำคัญข้างหน้านะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ถึง 4 จุดค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ยางใหม่ปี 2023 สภาพสมบูรณ์ยังใช้งานได้อีกยาวๆค่ะ ล้อแม็กเนี่ยได้ล้อแม็กเดิมของ Ford นะคะ เดี๋ยวจะพามาชมด้านข้างคันนี้กันบ้างค่ะ คันนี้นะคะได้ไฟเลี้ยวนะคะ ติดกับตัวกระจกรถมาแล้ว และมือเปิดนะคะ ได้แบบ keyless มาอีกด้วย ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนสมัยใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบายนะคะสำหรับด้านท้ายของรถกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านท้ายเนี่ยให้เซ็นเซอร์กะระยะมาให้ถึง 4 จุดค่ะ สวยๆ และที่สำคัญนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้อีกด้วย คันนี้นะคะ ฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้านะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกนะคะ สามารถเปิดปิดที่รีโมทได้เลยค่ะ ภายในตัวรถด้านหลังนะคะ เบาะแถว 3 สามารถพับเรียบได้และที่สำคัญ สามารถใช้งานได้ง่าย ๆ ด้วยการปรับนะคะที่ตรงนี้ได้เลย ถือว่าตอบโจทย์และก็ใช้งานได้จริง ๆนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยใส่พรม 3D มาให้ทั้งคัน และพรมเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ โครงสร้างคันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่เคยทำสีมาก่อน และเราได้มาเนี่ยค่อนข้างที่สมบูรณ์มากๆน็อตแต่ละตัวนะคะไม่ขยับเลย ฝาท้ายนะคะน็อตสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่เคยทำสีมาก่อน และฝากระโปรงหน้าหรือทั้งคันเนี่ยไม่เคยทำสีหน้าถือว่าสมบูรณ์มากๆ เดี๋ยวนี้จะพามาชมในส่วนของภายในตัวรถกันค่ะสำหรับตัวรถนะคะ บอกเลยว่าภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังแท้นะคะ สวยสภาพใหม่นะคะ เบาะหนังแท้ทั้งคันนะคะ เดินด้ายสีขาวนะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen นะคะ และที่สำคัญรุ่นนี้นะคะได้หลังคาแก้ว panoramic แล้วก็มีซันรูฟมาให้ด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้จริง สาย camping สายท่องเที่ยวเดินทางไกลนะคะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับรถคันนี้นะคะ รถเนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 115,000 กว่ากิโลเท่านั้น ถ้าเทียบกับปีนะคะ ใช้งานแค่ 16,000 กว่ากิโลเท่านั้นค่ะ ถือว่าไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นรถวิ่งไกลเนอะรถ7ที่นั่ง เดี๋ยวนี้จะพามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ สภาพห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆค่ะน็อตฝากระโปรงนะคะ ยังไม่เคยแกะแต่อย่างใดนะคะคานข้างคานหน้าก็คือน็อตอยู่ในสภาพที่สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังจะซื้อรถมือสองและกำลังกังวลว่า รถแต่ละคันเนี่ยได้มาตรฐานหรือคุณภาพเนี่ยสมกับราคาหรือเปล่า นี่กล้าพูดเลยนะคะว่าที่บอยรถบ้านรถทุกคันนะคะ ไม่ผ่านชนหนัก ไม่ผ่านจมน้ำหรือตัดต่อดัดแปลงกอใหม่ไม่มีแน่นอนค่ะ และที่สำคัญรถคันนี้นะคะ ผ่านการตรวจ Full Inspection มาแล้ว 344 จุดค่ะ เป็นมาตรฐานจากญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อรถกับเรานะคะ สบายใจหายห่วงสำหรับคันนี้นะคะ รถเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เดิมมากๆค่ะ ขอเน้นย้ำกันอีกสักนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะเป็น Ford Everest 2.0 Titanium Plus ปี 2018 ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ออกห้างใหม่ๆอยู่ที่ 1 ล้านเกือบ 600,000 บาทกันเลยทีเดียว แต่วันนี้นะคะ ราคาของบอยรถบ้านนะคะอยู่ที่ 769,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยผ่อนอยู่ที่ 12,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้น ใครที่มีฐานเงินเดือนอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ สามารถนำรถเนี่ยไปจัดฟรีดาวน์ได้เลย ประวัติดีสามารถฟรีดาวน์ได้ ใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ง่าย ๆนะคะ เพราะว่าเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ และที่สำคัญเรามีบริการจัดส่งรถนะคะ ให้ด้วยทั่วประเทศนะคะ ใครที่ดูคลิปอยู่แล้วอยากจะเข้ามาลองชมลองขับนะคะ สามารถเข้ามาลองรถได้ที่สาขาเพชรบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ